สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปเฮ็ดกระท่อมปลายนา สำหรับนั่งถ่ายคลิปหรือนั่ง ชมเขาเขียวๆนะครับ นี่นะครับเริ่มแรกก็ เอาไม้ยูคามา เฮ็ดเป็นหลัก4หลักนะครับแล้วก็ ใส่โครงหลังคาขึ้นไปก็เป็นไม้ยูคานี่แหละนะครับไม้ยูคากับไม้ไผ่ ตอนนี้ผมก็ได้ไม้ยูคามานี่ก็ไปซื้อเพิ่นมาครับ ซื้อมาแล้วก็มาปอกเปลือกนะครับนี่ครับขั้นตอนนี้คือ เหลาเปลือกออกนะครับ เหลาเปลือกออกทุบเอาก็ได้นะครับผู้ใดบ่อยากเอามีดเหลาออกก็เอา ค้อนทุบเอาก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะง่ายกว่านะครับ บางที่เฮาปอกออกมานี่เฮาจับฉีกเอาเลยนะครับมันก็จะง่ายออกดี นี่ครับ ไม้ใหม่ๆจังซี่มันลอกง่ายอยู่ ลอกเปลือกออกแล้วนะครับแล้วก็มา ตีเป็นสั้นขึ้นมานะครับ สำหรับไว้ทับปูไม้ไผ่ ลักษณะก็คือเป็น ตะแคร่นะครับ เป็นตะแคร่เป็นเตียงนี่แหละนะครับแล้วก็ ใส่หลังคาเท่านั้นล่ะ แต่ว่าฝังหลักเด้นะครับบ่ฝังหลักบ่ได้ ลมพัดมามันสิตกลงไปในป่าเขา ผมเฮ็ดไว้เทิงคันแท่นะครับ พอได้นั่งหลบแดดหลบฝนแล้วก็พอได้ถ่ายคลิปพอได้ เหลียวเบิ่งป่าเขา เขียวๆงามๆมื้อใดแดดแห้งๆก็สิได้หลบแดดมื้อใดฝนตก ก็สิได้หลบฝน แต่ว่าคันฝนตกแห้งก็เข้าบ้านนะครับ สิมุงหลังคาด้วยไผ่หญ้านะครับไผ่หญ้า หญ้าคา ผมจะไปซื้อพุ่นละบ้านโนนสมบูรณ์ครับ เพิ่นมีขายอยู่พุ่นนะครับโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรโอ้ยจังหวัดหนองบัวลำภู ตี ขั้นตอนนี้กำลังจะไปแบกเอาไม้นะครับ ไม้ไผ่มาพาเฮ็ดเป็น ริ้วสำหรับ ปูนะครับ มันไก่ก็เลยเฮ็ดภาพเร็วๆจักหน่อยครับ แบกมากก็บ่ได้หลายดอกนะครับมันหนักไม้มันเป็น นี่ ไม่เป็นมันจังจะพาได้ครับทำไมแห้งพายากครับ พาซีครับ พาเป็นเครื่องไม้บวก นี่ แล้วก็เล้าติว ขอบคมๆออก เล้าทองออก นี่นะครับ เดี๋ยวมือหน้าผม ปูแล้วผมจะอัปเดตให้เบิ่งตอนนี้ก็ สิประมาณนี้นะครับ ยังอีกอยู่ 3-4 ท่อนนะครับ ผ่าใส่ แล้วก็เอาหญ้ามามุง ก็จะแล้วนะครับ ก็สิได้นั่งเบิ่งข้าวเขียวๆ งามๆ ล่ะครับบัดนี้ พี่น้องเอ้ย